เอาละครับตอนนี้นะฮะคุณก็กลับมาบ้านแล้วนะฮะ
เมื่อกี้ไม่มีตังค์จ่ายแท็กซี่ด้วย
เอาละโอ้โห มาแล้วครับเขากลับมาแล้วครับ เขากลับมาแล้ว โอ้โห
อันนี้
นี่ครับ
อันนี้คือชุดไปทำบุญ
คนคนนี้ครับมาจากปฏิบัติธรรมเป็นไงฮะ
ดีดีดีได้ค้นพบความจริงอะไรบางอย่าง
เย้
ก็ตอนนั่งปฏิบัติธรรมอยู่ก็นึกขึ้นได้เลยอยากจะทำอะไรบางอย่าง มีข้อคิดอยู่ข้อหนึ่ง
เฮ้ย
ทำอะไรฮะ
ไล่ครีเอทีฟออก
ฮะ
ชีวิตเนี่ยมันสิ้นเปลือง อันเนี้ย
อ๋อ
กิเลสต้นกำเนิดทุกข์อยู่นี่
อืม อ๋อ เดี๋ยวก่อน
ครับ
นอกจากปฏิบัติธรรมแล้วนี่กลับมานี่จะทำอะไรอีกฮะ
เล่นเกม ทำไม
เนี่ยอุตส่าห์ทำคลิปให้ตั้งหลายวัน
อุตส่าห์ทำคลิปให้ตั้งหลายวัน เดี๋ยวกันนะ ออกมา channel โดนแฮก
ชีวิตมึงโอ้ตายแล้ว
นี่ได้ข่าวเคยอะไรนะ เคย cast เกมด้วยป่ะ
ใช่ใช่
หน้ากากขาวไป cast เกม
เนี่ยเคย cast เกมไงมึงก็บอกเขาไปดิมึงเคย
เออ
cast เกม
นี่อย่าไปบอกความลับกับเขา แต่ไม่ได้ใส่หน้ากากนะตอนนั้น
เก็บไว้ไงเพราะไม่ยอมออกอากาศไง
อ๋อถ่ายกันทำไม กูยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เช้า นี่ให้ดูตีน
ที่นู่นเขาไม่มีห้องอาบน้ำให้เหรอ
โอ้โห อืม
คือถอดรองเท้าเดินตลอดเวลา
อ่า
อ๋อทำไมฮะที่นู่นพื้นมันเย็นเหรอ
ก็
เออมันยังไง
คือเราต้องเพ่งสมาธิไปที่ฝ่าเท้าไงฮะเดินจงกรมเดินจงกรม
อ๋อ ไหนฮะสาธิตให้ดูหน่อย
ปุ๊บเจอของอะไรขวางหน้าปุ๊บเตะ
อ๋อ
โอ้ย
ฝากบอกเลยคนดูหน่อยคนดูคิดถึง
ครับก็ กลับมาแล้วจ้า
I'm in love with the coco.
แค่นั้นแหละไม่มีอะไรกูต้องบอกอะไรเหรอไปฝึกจิตแต่ไม่ได้ไปเปลี่ยนบุคลิก
เออ อ๋อที่พี่บอกว่าไปตั้งคำถามใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ได้คำถามเยอะก็เดี๋ยวทำอีกวิดีโอหนึ่งเล่าให้ฟังว่าที่โน่นเป็นยังไงบ้างแต่ไม่ได้ถ่าย
อ๋อ โอเค
vlog ถ่ายอะไรอย่างนั้นมันไม่ได้ถ่ายนะแต่เดี๋ยวมาเล่าทีหลัง
อ๋อ
อ๋อเขาไม่ได้ให้ถ่ายหรือว่าไม่ถ่ายเอง
เขาไม่ให้ถ่าย
อ๋อเขาไม่ถ่าย
เขาไม่ถ่ายไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้ถ่ายอยากสงบมากกว่า
ครับ อ๋อหมายถึงว่าอยากให้บรรยากาศสงบ
รัก ผมเสียความสามารถในการตบมุกไปแล้ว ตบไม่ได้แล้วมุกเลยบ้านสกปรกจัง
เอางี้สุดท้ายก่อนจากไปฝากบอกหน่อยว่าก่อนหน้านี้ทีมงานเขาทำอะไร
ฮะอะไรงงพี่คิมไม่เข้าใจ
มีหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าพี่การโดนยึดช่องและที่สำคัญก็คือมีหลายคนคิดว่าพวกเรายึดช่องกันจริงๆ
อ้าวก็ไม่ได้ยึดจริงเหรอ
ก็ยึดจริง
ยังไม่ได้ดูวิดีโอเลย เห็นว่ามีคลิปวิดีโอยึดช่องมาแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูเพราะว่าถือศีลแปดไงยังไม่ให้
อ่า
อ๋อดูไม่ได้เสพสื่ออะไรอย่างงี้ไม่ได้
ไม่ให้เสพสื่อที่มันเป็นกามอารมณ์
อ๋องี้เป็น
เดี๋ยวกูไม่ได้ทำ18 บวกขนาดนั้น
ถ้าศีลแปดคือคุยกับผู้หญิงก็ไม่ได้ด้วย
คุยกับผู้หญิงได้
เอาเหรอ
คุยกับผู้หญิงได้เป็นปกติเลยพระยังคุยกับผู้หญิงได้ทำไมคุยไม่ได้
เอาเหรอเอ้ยศีลแปดนี่มันเพิ่มอะไรมาอีกพี่สามข้อ
ไม่นั่งนอนบนที่สูงแล้วก็ไม่กินข้าวหลังเที่ยงก็คือไม่กินข้าวยามวิกาล
เอาเหรอ
อะไรเงี้ย
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือห้ามเปิดสื่อมหรสพอะไรที่มันแบบทำให้แบบรื่นเริงเป็นวัดป่าแบบวัดที่แบบปฏิบัติธรรมจริงๆ
อ่า อ๋อ real life
อ๋อ
ก็คือแก่นเป็นแก่นเลยใช่
เฮ้ย
อ๋อไปถึงขอนแก่นเลย
ถูกต้องอยู่นครราชสีมา
เดี๋ยวนครราชสีมาไม่ใช่ขอนแก่น
ไม่ผมเสียความสามารถไปแล้วพี่
เขาเสียความสามารถที่แบบแย่ไปแล้ว
reboot ได้อีกนะ เออตายแล้วหาช่องการจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าเนี่ย
สงบเกินไปครับ
เออ
โอเคเดี๋ยวต้องให้เวลาเขา reboot หน่อยฮะแล้วก็เดี๋ยวรอกลับมาตอนที่กลับมาเป็นการปกตินะฮะเจอกันใหม่ฮะเอาลาคนดู
นี่ยังลาไม่พออีกเหรอ
ลาแห้งเลย